หลังจากที่เมพิชญ์นาฏสาขากรได้ประกาศข่าวดีเตรียมสละโสดกับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงศิริการทายาทนักธุรกิจของบริษัทเบนซ์ออโต้เซอร์วิสจำกัดตัวแทนนำเข้าและเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีหลังจากที่คบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งล่าสุดในงานบวงสรวงละครเรื่องบุหงาสารีที่แกรมมี่ก็ได้เจอตัวว่าที่เจ้าสาวก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตเรื่องการแต่งงานซึ่งเมย์ก็ได้เปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบพร้อมกันว่าคือเมย์ไม่รู้ว่าจะบอกทุกคนยังไงว่าเรามี plan จะแต่งงานกันคือแบบคู่เราไม่ได้มีคุกเข่าขอเหมือนคู่อื่นพอดีเขาพาเราไปทานข้าวย้อนหลังวันเกิดแล้วอยู่ดีๆเขาก็ถามคำถามมากมายว่าชอบของขวัญชิ้นไหนตอนคบกันชอบไปเที่ยวไหนถามเยอะมากเราก็ว่าวันนี้ทำไมถามเยอะแล้วเขาก็แบบคำถามสุดท้ายพร้อมแต่งงานหรือยังอยากแต่งหรือยังเขาพร้อมแล้วอะไรแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขายังไม่มีแหวนนะจะถามว่าเราอยากจะไปเลือกด้วยกันไหมหรืออยากจะให้เขาเลือกมาเลยเพราะเขากลัวไม่ถูกใจเราก็งงนิดนึงว่านี่คือขอแต่งงานหรืออะไรเมย์ก็เลยบอกเขาไปว่าให้เขาไปเลือกเลยละกันแหวนอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวเรากลับไปถามที่บ้านก่อนว่าโอเคกับเธอไหมแล้วให้เธอกลับไปถามพ่อแม่เธอก่อนว่าโอเคกับเราไหมแล้วเอาพ่อแม่มาเจอกันหลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ก็เอาที่บ้านมาเจอกันแล้วคุยกันแล้วก็ผ่านไปแบบเร็วมากเรียบง่ายมากก็เลยเริ่มโทรบอกเพื่อนสนิทก่อนว่าจะแต่งงานทุกคนก็จะแบบไปขอกันตอนไหนทำไมเขาไม่รู้เรื่องเธอไปทำอะไรทำไมฉันพลาดคือไม่มีใครพลาดเพราะเราตกลงกันแบบง่ายมากแล้วเราก็คิดว่าเราจะบอกทุกคนยังไงดีแหวนเราก็ยังไม่มีแล้วเราก็เก็บเป็นความลับกันอยู่สองคนว่าเราจะบอกทุกคนยังไงดีแต่เริ่มหา wedding planner บอกใครทุกคนก็ดูตกใจเลยว่าตอนไหนก็คิดอยู่นานก็เลยเอารูปที่เราถ่ายเล่นกันตอนวาเลนไทน์มาลงอันนั้นไม่ใช่พรีเวดดิ้งนะคะอันนั้นเป็นคอนเทนต์วันวาเลนไทน์เราก็เลยเอามาลงแล้วเขียนเป็นข้อความบอกทุกคนทีเดียวแล้วใจจริงอยากมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานไหมตอนนั้นอยากมีนะคือแบบเฮ้ยนี่ขอแล้วหรอแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมแล้วจะยังไงดีตอนแรกอ่ะเอ๊ะหรือเราจะเก็บเป็นความลับก่อนเดี๋ยวเขามีเซอร์ไพรส์แต่ก็จนได้ฤกษ์มาแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องรีบเตรียมงานเรามานั่งรอแล้วแหวนยังไม่มีแล้วกลัวทำอะไรไม่ทันก็เลยบอกไปก่อนก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมหรือไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรก็จะแต่งแล้วแหละยิ้มเลิกเมื่อไหร่ปลายปีนี้ค่ะเดือนธันวาเดี๋ยวทุกอย่างใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีนึงตื่นเต้นไหม ตอนแรกไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะนี่จะเป็นครั้งแรกที่มานั่งตอบทุกคนก็เริ่มตื่นเต้นแล้วที่โพสต์พูดถึงการผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะจนมาถึงรักครั้งนี้ เมย์รู้สึกว่าเมย์อยู่ในวงการนี้มานานแล้วเมย์ก็รู้ว่าเมย์เป็นข่าวเรื่องความรักเยอะแล้วหลายๆคนทุกครั้งที่เมย์อกหักหรือโสดก็จะมีคนให้กำลังใจเยอะรวมทั้งพี่ๆน้องๆนักข่าวด้วยทุกคนก็ดูแบบเอาใจช่วยเรามาตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกข้อความเมย์ได้อ่านหมดเลยอาจจะตอบได้ไม่หมดแต่ซาบซึ้งจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนหายห่วงว่าวันนี้เมย์ได้เจอคนที่เขาพร้อมที่จะจับมือกับเราไปในทุกช่วงหลังจากนี้ก็จะเตรียมงานแล้วค่ะเพราะละครจะปิดแล้วสวยขึ้นออร่าเจ้าสาวมาแล้วยิ้มจริงหรอคะก็คงเป็นแบบนั้นมีความสุขค่ะเพื่อนเพื่อนเฮเลยไหมเพราะทุกคนก็ลุ้นกับเมย์ในการมีความรักมาตลอด ทุกคนดีใจมากๆเป้ยนี่คือโทรไปเขาเสียงสั่นเลยเหมือนจะร้องไห้ก็จะมีเพื่อนสนิทบางคนที่เราแอบบอกก่อนที่จะโพสต์ข้อความเขาก็กรี๊ดแล้วเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากดีใจกว่าตอนที่เขากำลังจะแต่งงานเองเขาก็อยากให้เรามีความสุขค่ะเพื่อนๆลุ้นกับเรามาตลอดลุ้นมากพี่อ้ำลุ้นมากพี่หนิงกระแตทุกคนคือดีใจทุกคนถามตลอดเมื่อไหร่แต่งถามมาตลอดจริงๆมีคนหนึ่งที่ถามตอนเรากับแฟนเก็บเป็นความลับคิดอยู่ว่าจะบอกยังไงก็คือกระแตวันนั้นไปนั่งกินโอมากาเซกันอยู่ดีๆก็หันมาถามจะแต่งหรือยังเนี่ยแล้วเราก็อึ้งไปนิดนึงก็เป็นคนโกหกไม่เป็นด้วยก็บอกว่าน่าจะใกล้แล้วนะคิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะยิ้มตอนนี้เตรียมไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะมัวแต่ถ่ายละครเพิ่งได้โรงแรมล็อกๆเอาไว้คร่าวๆแต่วีคหน้าว่างแล้วจะเริ่มแล้วหลังจากนี้ก็จะประสานงานที่ต่างๆเริ่มทำของชำร่วยคิดเอาไว้คร่าวๆแล้วทีมงานยังไม่ได้คิดเลยแต่ว่าจะเป็นแนว friendly กันเองให้ทุกคนมาสบายๆแล้วมีความสุขทำให้ที่บ้านแล้วเพื่อนๆที่เรารักตอนเช้าเป็นเล็กๆครอบครัวมากๆจัดในสวนตอนกลางคืนก็จัดที่โรงแรมเพราะเพื่อนเยอะแต่ก็เอาแบบสบายๆไม่ได้หรูหราอะไรมากให้ทุกคนมาแล้วมีความสุขจัดงานกี่วัน จัดงานวันเดียวจบเพราะคุณพ่อขอไว้เพราะเกรงใจผู้ใหญ่ยอมเหนื่อยวันเดียวเช้าเย็นแล้วจบเลยเพื่อนเจ้าสาวกี่คนอันนี้ list เสร็จแล้วคัดแล้วคัดอีกยี่สิบสองคนหัวเราะคือเรามีเพื่อนดาราสิบ สองคนที่มีสตอรี่ว่าผ่านอะไรกันมาบ้างอีกสิบคนก็เป็นเพื่อนตอนเด็กๆที่อยู่ในทุกช่วงเวลาก็อยากให้เขาได้อยู่กับเราด้วยเพื่อนเจ้าบ่าวมีสิบแปดคนก็เป็นวันเกิดเขา เขาเกิดสิบแปดเมษเกิดยี่สิบสองก็เลยเป็นแบบนี้งานแต่งไม่ใหญ่แน่นะวิเดี๋ยวจะขอเชิญทุกคนนะคะยิ้มที่บ้านว่าไงบ้างมีคนมาดูแลลูกสาวแล้ว ครั้งแรกที่กลับไปบอกที่บ้านก็ถามแม่ว่าอยากให้เมย์แต่งงานหรือยังแม่ก็บอกว่าอยากถามพ่อบอกว่ายังเหมือนเขาตกใจเขารู้สึกว่าทำไมอยู่ดีดีพูดเรื่องนี้เพราะที่ผ่านมาเขาก็พูดตลอดเราแก่แล้วนะเมื่อไหร่จะแต่งงานบอกพ่อแม่ด้วยแต่พอบอกเขาบอกว่ายังเราก็งงว่าทำไมล่ะพอเขาตั้งสติได้อีกวันหนึ่งเขาก็ถามว่าลูกว่างไหมพ่ออยากเลี้ยงข้าวอยากแสดงความยินดียิ้มเรื่องการมีหลานหลักที่บ้านถามไหมจริงๆเราฝากไข่ไว้นานแล้ว ห้าถึงหก ปีแล้ว คิดว่าจะรีบใช้เลยแต่งงานเสร็จก็จะมีน้องเลย ใช่ค่ะเพราะว่าเราเกิดปีไก่และแฟนเราเกิดปีมังกรเขาอยากจะให้ลูกเกิดปีมังกรมันก็คือปีหน้าตอนนี้ก็รีบเตรียมสุขภาพไว้ก่อนพอหลังแต่งก็รีบทำให้ทันก็คงไม่ไปมูไปหาหมอน่าจะดีกว่าใช้วิทยาศาสตร์ช่วยเลยเพราะว่าเราก็แก่แล้วอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว ไม่ติดนะอะไรก็ได้แฝดก็ได้แต่จริงๆอยากได้สองคนแม่บอกว่าอย่ามีคนเดียวเดี๋ยวเขาเหงาให้มีสองคนก็จะพยายามอาจจะทำแฝดเลยใช่อาจจะทำแบบนั้นถ้าสามารถยิ้ม